สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอัปเดตข่าวสารท็อปแนนฮอสเปอร์นะครับ ข่าวแรกครับเป็นสงครามจิตวิทยานะครับระหว่างโซเซ่มูรินโญ่กับแฟรงค์แลมพาร์ดนะครับโชเซ่มูรินโญ่ผู้จัดการทีมท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับโยนความกดดันทั้งหมดไปที่แฟรงค์แลมพาร์ดผู้จัดการทีมเชลซีก่อนที่ทั้งคู่นั้นจะเปิดศึกดวลกันในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษโดยโชเซ่มูรินโญ่นะครับรู้สึกว่าแฟรงค์แลมพาร์ดเนี่ยจะได้ใช้เงินในการซื้อนักเตะอย่างที่ต้องการแล้วก็ไม่มีแรงกดดันใดๆไม่เหมือนสมัยที่เขาเป็นผู้จัดการทีมเชลซี อย่างไรก็ตามนะครับกุนซือสิงห์บลูนะครับก็ได้ตอบกลับโชเซ่มูรินโญ่นะครับทันที นั่นคือศึกน้ำลายของอดีตเจ้านายและลูกน้องก่อนเกมทั้งสองจะนำมาเจอกันในวันพรุ่งนี้คือวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า นะครับเชลซีใช้เงินไปทั้งหมด สองร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาด้านทีมเก่าของมูรินโญ่และก็อีกอย่าง โชเซ่มูรินโญ่นะครับเคยไปคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นอีกหนึ่งทีมที่ใช้เงินเยอะหลังจากที่ทุ่มไปกว่า แปดสิบเจ็ด ล้านปอนด์ในขณะที่สเปอร์นะครับใช้เงินไปแค่ สองในสาม จากจำนวนดังกล่าวนั่นคือเหตุผลที่ทำให้มูรินโญ่นั้นประหลาดใจที่เขาต้องการรับมือกับการพูดถึงในฐานะทีมลุ้นแชมป์ ในขณะที่คู่แข่ง เช่นอดีตลูกทีมของเขาอย่างแฟรงค์แลมพาร์ดนะครับที่เชลซีและก็ส่วนโซชานั้นได้รอดพ้นจากแรงกดดันไปแล้วโดยมูรินโญ่นะครับจะต้องพาทีมไปเยือนสิงโตน้ำเงินครามที่เขาเคยเป็นผู้จัดการทีมอยู่สองสมัยสัปดาห์นี้เป็นเกมที่ถูกเรียกได้ว่าการประทะกันของทีมลุ้นแชมป์ทำให้กุนซือชาวโปรตุเกสถึงกับโอดว่า สิ่งที่ผมรู้สึกก็คือตอนที่ผมอยู่ที่สโมสรเหล่านี้มันมีความกดดันอย่างมากกับผมและตอนนี้ก็ไม่มีความกดดันอย่างมากต่อโค้ชของทีมเหล่านี้ ไปเพิ่มแรงกดดันให้กับพวกเขาโน่นและปล่อยให้พวกเราอยู่ในความสงบในการทำงานของเราต่อไป ตอนที่เขาอยู่ที่อังกฤษครั้งแรกนะครับมูรินโญ่คือหนึ่งในคนที่จ่ายเงินมหาศาลและก็ได้ครองตำแหน่งแชมป์พรีเมียร์ลีกถึงสองสมัยซ้อน ผมอยู่ที่สโมสรซึ่งเป็นแชมป์ในตลาดนักเตะเพราะการลงทุนที่ทรงพลังในตลาดเขากล่าวนะครับต้องการรับมือกับความกดดันนั้น และเมื่อคุณเป็นทีมเต็งคุณรู้ว่าทำไมคุณถึงเป็นทีมเต็งและคุณต้องการยอมรับสิ่งนั้น และคุณต้องการรับมือกับความกดดันและความรับผิดชอบแบบนั้น แต่ตอนนี้ไม่ใช่สำหรับผมที่จะรับมือกับความกดดันเหล่านั้นคนอื่นต้องรับมือกับความกดดันเหล่านั้นแทน นั่นไม่ใช่สำหรับเรา แค่เราต้องการพยายามคว้าชัยชนะในนัดต่อไปและไม่มีอะไรมากไปกว่านั้น ความสำเร็จในช่วงต้นของฤดูกาลที่เกิดขึ้นจากการซื้อตัวที่ชาญฉลาดมากขึ้นเช่นปีแอร์ เอมิล ฮอยเบิร์กนะครับจากเซาท์แฮมป์ตันที่ได้มาในราคาถูกที่น่าเหลือเชื่อคือ สิบห้า ล้านปอนด์เท่านั้นนะครับกับฝีเท้าอันยอดเยี่ยมของนักเตะรายนี้ ใช่ มันเป็นวิธีที่แตกต่างการเข้าสู่ตลาดเขากล่าวนะครับ ผมเคยอยู่ที่เชลซีมาก่อน ผมรู้ว่าถึงความแตกต่าง แต่ผมมีความสุขมากที่ได้อยู่ในตลาดครั้งแรกกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ร่วมกับเลวี่และก็สตีฟฮิเชน ผมสนุกมากที่ทำการตลาดอย่างชาญฉลาดแบบนั้น ด้วยเงินที่น้อยลง คุณพยายามสร้างสมดุลให้กับทีม ทำให้ไม่พลาดเลือกคนที่ใช่ และผมมีความสุขมากกับสิ่งที่ได้รับเหล่านั้น เพราะพวกเขาทุกคนเป็นคำตอบที่ดีและพยายามทุ่มเทอย่างที่ดีที่สุด อย่างไรก็ตามนะครับ แลมพาร์ดก็ได้ตอบกลับมูรินโญ่ยืนยันว่าความกดดันมากมายในตัวของเขาในฤดูกาลนี้ เนื่องจากเชลซีต้องการก้าวไปข้างหน้าต่อไป หลังจากจบอันดับที่สี่เมื่อฤดูกาลที่แล้ว ความกดดันที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์จะมีมาก เพราะโชเซ่มูรินโญ่เนี่ยสร้างทีมยอดเยี่ยม และจะมีผู้เล่นที่น่าทึ่ง เราทั้งคู่อยู่ในตำแหน่งเดียวกัน เราต้องการความสำเร็จและผู้คนต่างคาดหวังในตัวเรา เราก็พยายามสิ่งเหล่านี้ แต่มันเทียบกันได้ดีเลยล่ะ ถ้าคุณรู้ว่าการใช้จ่ายของพวกเขาตั้งแต่ผมอยู่เชลซี เราทุกคนมีความกดดันในฐานะผู้จัดการทีม โชเซ่มูรินโญ่ที่นี่ในฐานะผู้จัดการทีมดังนั้น เขาจึงเข้าใจดี เขาไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเขาเข้าใจถึงแรงกดดันที่นั่น เมื่อคุณใช้จ่ายเงินจำนวนมหาศาล ถึงความกดดันนั้นใหญ่หลวงซะเหลือเกิน เป็นเรื่องปกติมากที่ผู้จัดการทีมจะกดดัน และแสดงความคิดเห็นถึงแรงกดดันน้อยเพียงใด เราทั้งคู่จะด่วนชิงประกาศตัวเองว่าเป็นอะไรก็ได้ในช่วงเวลานี้ ผมเคารพโชเช่มูรินโญ่ในฐานะผู้จัดการทีม ผมไม่ได้รู้สึกเคืองอะไรที่เขาพูดให้กับผมเช่นนั้น ระบบของอันโตนิโอคอนเต้เนี่ยเมื่อฤดูกาลที่แล้ว โชเซ่มูรินโญ่แสดงถึงความคิดเห็นของเขาได้ แต่ผมเคารพเขา มันไม่ใช่มีอะไรที่จะโต้แย้ง แลมพาร์ดกับโชเซ่มูรินโญ่นะครับเคยประทะคารมกันมาก่อนในข้างสนามดวลจุดโทษของศึกคาราบาวครับ ที่พ่ายให้กับสเปอร์เมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมา มันไม่สำคัญที่จะยืนหยัดในสิ่งที่ผมเชื่อ สิ่งสำคัญคือต้องเตรียมทีมให้มีความพร้อมสำหรับการเก็บชัยชนะในเกมนี้ โดยปกติแล้วตอนนี้เราอยู่ในช่วงสุดท้ายของการแข่งขันที่รุนแรง และมันมีการเปลี่ยนความสัมพันธ์ แต่ไม่ใช่ในทางที่เลวร้าย เราต่างเป็นคนที่มีความกระหายชัยชนะ ผมมักจะแสดงความเคารพต่อเขาเป็นอย่างมากและผมจะทำเช่นนั้นอยู่ตลอดไป